แกงป่ามะเขือใส่หมูนะครับ พริกแกงสูตรแม่ประนอม แซ่บ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่โต้ง Indy Farm นะครับ วันนี้ เอ่อ เป็นวันอาทิตย์นะ ช่วงระหว่างที่ รอวันหยุดนะหลังจากเลิกงานของผมนะครับ ก็ จะหาอะไรทำ นะฮะ พอดี มาทุกครั้งก็จะมีผักจากที่ฟาร์มกลับเข้ามานะอย่างเช่นพวกมะเขืออะไรพวกนี้ ซึ่งผมชอบเอามาทำเป็นกับข้าวให้ลูกกินแล้วทำกินกันนะครับ แต่บางทีพอกลับมาแล้วเนี่ยเ เครื่องแกงมันไม่มี หรือบางทีพอมีแล้วเนี่ยมันเก่ามั่งอะไรมั่งนะฮะ เพราะนั้นวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเราจะมาทำ พริกแกงนะฮะสูตรแม่ประนอมนะครับ ส่วนประกอบของพริกแกงก็จะมี หนึ่งนะครับนี่ ข่า นะครับ ตะไคร้ กระชาย มะกรูดเอาเฉพาะผิวนะผิวมะกรูด แล้วก็กระเทียมนะครับ กะปิ นะฮะ น้ำปลาร้า ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เกลือเม็ด และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับ การทำเครื่องแกง คือพริกแห้ง นะครับ ร้านนี้ที่ผมเคยซื้อเนี่ยซื้อมาตำครั้งที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างเผ็ดเผ็ดใช้ได้เลยแหละ หอมดีอร่อยดี อันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็ มาเริ่มทำกันเลย นะครับ ครับเมื่อเตรียมอุปกรณ์ในการทำน้ำพริกแกงเผ็ด นะครับเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยเริ่มจากอันดับแรกผมจะหั่นข่าก่อนนะหั่นเป็นแว่นๆเล็กๆบางๆมันจะได้ตำง่ายๆ มีดก็โอเคคมมากนะฮะ ไม่รู้ว่าที่เข้าเนี่ยเข้าเพราะว่าแรงกดหรือว่าเข้าเพราะความคม เดี๋ยวลองอันนี้ดิ พอกันครับ เสร็จแล้วก็ใส่ครก ต่อไปก็หั่นกระชายนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ครกไปเลย อันนี้เป็นผิวมะกรูดนะครับ เอาแต่ผิวมัน โอ้โห เข้าตาเลยฮะ มันจะหอม หอมมะกรูด อันไหนที่มันตำยากๆเนี่ย เราจะตำก่อนนะครับ เราจะเอาใส่แล้วเราจะตำก่อน พวกกระเทียมเนี่ยก็ทีหลังได้นะฮะ พวกแข็งๆอย่างเงี้ยตำก่อน เราใส่ไปก่อน ใช้หมดลูกเลย หอม ต่อไปก็หั่นตะไคร้นะครับ ถ้าเราทำไม่มากเนี่ย เราทำแค่สักถ้วยหนึ่งอะไรเงี้ย เราใช้ครกตำก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเราจะทำเยอะๆเนี่ย ควรจะ ใช้เครื่องปั่นช่วย ไม่งั้นตำไม่ไหวครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราหั่นนะ เอ้ยเรา แกะกระเทียมรอเลยนะครับ เอาเปลือกออก เพราะว่าเดี๋ยวเราพอเวลาเราตำเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งแกะกระเทียมอีก ขออนุญาตใส่ไว้ในตะกร้านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันปลิว ทีนี้เราก็มาถึง ขั้นตอนการตำ ก่อนจะ ตำนะฮะ ควรจะหาผ้ามาลอง ตูดครก สักหน่อย นะครับ พอเราตำได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ ใส่พริก นะพริกแห้ง ก็ไม่รู้ว่าพริกอะไรนะแต่ว่ามันเผ็ดดี นะครับใส่สักขนาดนี้ก่อนนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ โขลกต่อครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวที่นี้เราจะใส่กระเทียมนะครับเนี่ยของอ่อนละ ใส่กระเทียมลงไป ใส่กะปินะฮะ ไม่ยอมลง ใส่อีกหน่อยนึง จะได้หอมๆ เสร็จแล้วก็นี่ครับ น้ำปลาร้า ช้อนเดียวพอ กลิ่นใช้ได้ แต่เราก็ตำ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  นะฮะ นี่ฮะ ตำด้วยครกดินนะฮะก็จะประมาณขนาดนี้ ก็คือเม็ดพริกก็จะ เนี่ย มันก็จะแตก ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะถ้าจะให้ดีอ่ะใช้ถ้ามีครกหินใช้ครกหินนะครับ แต่แบบนี้ก็ใช้ได้ครับก็แกงกินได้ แม่ประนอมบอกว่าหยาบๆแหละอร่อยดี นะฮะ นะครับเมื่อเราตำเสร็จก็ พร้อม นะฮะพร้อมที่จะ เอาไปทำแกงไม่ว่าจะเป็นแกงป่านะฮะ จะเหมาะกับแกงป่ามากแบบนี้นะฮะ แกงป่ามะเขือใส่เนื้อใส่ไก่นะหรือจะเป็นแกงฟักทองแกงอะไรแล้วแต่ที่เราชอบ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบหยาบๆนะฮะก็ ถ้าไม่มีครกหินก็เอาไปเข้าเครื่องปั่นเข้ามูลิเน็กปั่นนะฮะปั่นให้ละเอียดกว่านี้ นะครับเม็ดมันเม็ดพริกมันก็จะได้แตกออกไปนะฮะมันจะได้ละเอียดขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่คิดอะไรมาก แบบนี้ก็อร่อยครับหยาบๆแหละอร่อยดีแม่ประนอมบอกไว้นะครับ ต่อไปก็คงจะต้องเอาไปแกงเพราะยังมีมะเขือเหลืออยู่นะมีมะเขือเหลืออยู่เดี๋ยวเย็นนี้คงจะได้กินแกงป่ามะเขืออีกรอบหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทำอะไรกินเองนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ